นาของ เราพร้อม Smile Channel ก็เป็นแบบนี้แหละครับ น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลง นู่นนะครับ ขาวๆปิ๊บๆนั่นแหละครับ คือสภาพนาของผม ทำแบบนาหวาน แบบเกษตรกรเริ่มจากศูนย์ ครับวันนี้ก็ มาดูสภาพนานะครับ หลังจากที่ ข่าวว่า พายุเข้าพื้นที่ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกห้า นะครับ สภาพ นาของ เราพร้อม Smile Channel ก็เป็นแบบนี้แหละครับ น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลง นู่นนะครับ ขาวๆปิ๊บๆนั่นแหละครับ คือสภาพนาของผม ทำแบบนาหวาน แบบเกษตรกรเริ่มจากศูนย์ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เฉยๆ แต่ว่าน้ำท่วมตายเกือบหมด ปลูกไผ่สร้างมนซึ่ง ได้รับความอนุเคราะห์จาก พี่ๆที่รู้จักที่สถานี เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ และต้นมะค่าโมง อันนี้ก็ได้จมน้ำไปหมดแล้ว บ่อนี้ก็เป็นบ่อ โครงการสมทบ สองพันห้าร้อย ของ กรมพัฒนาที่ดิน ดูครับ สภาพก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปเลยนะครับ ยังเดิมๆอยู่ เพราะว่าเราเริ่มจาก เรายังไม่มีอะไร แต่ว่า เราคงจะก้าวไปด้วยกันนะครับ สภาพนา นี่นาแปลงข้างๆของผม ชาวบ้านเขาเขียวไปหมดแล้ว แต่ผมไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยทำแบบ ไม่มีเวลา ให้เทวดาดู ยังไม่ปรับปรุงอะไรนะครับ ยังไม่ปรับเปลี่ยนเป็นอะไร นะครับ ดูต้นมะค่าโมงที่ผม ได้ลงไว้ครั้งก่อน ก็ ตัวนี้ยังไม่ได้โดนน้ำท่วมนะครับ ก็อยู่ดีครับ หนึ่งต้น ลงไว้ประมาณ ร้อยกว่าต้น เห็นแล้วต้นหนึ่ง เดินดูไปเรื่อยนะครับ ขอบบ่อของเรา ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย ปรับแต่งอะไรเลย ยังเหมือนเดิม สภาพน้ำปลาก็ยังไม่ได้ปล่อยครับ รอปลาจากธรรมชาติ ปลาเทวดามาให้นะครับ เจอแล้วครับ ต้นมะค่าโมง ต้นที่สอง ดูการจมน้ำนะครับ ลักษณะ จมน้ำแต่ว่า ก็ยังสดชื่นอยู่นะครับ ต้นที่สาม ลุยน้ำไปเลยนะครับ โอ้เจอหลายต้นครับที่ยังไม่ตาย ค่อยๆเดินนะครับ ฟังเสียงน้ำครับ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้า และก็ต้น ที่หก ยังดูดีครับยังอยู่ดี แต่ว่า ไผ่ซางหมนของผม ที่ปลูกไว้ รอบๆตายเกือบหมดแล้วครับหรือว่าตายหมดแล้วก็ไม่รู้ เดินไปดูกันครับ สภาพดินก็ยังยุบยับยุบยับอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ผ่านการบดการเคลียริ่งอะไร วันนี้ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ เห็นสภาพแบบนี้แล้ว รู้สึกว่า จะท้อนะครับ แต่เราคงถอยไม่ได้ เพราะเราเริ่มต้นมาแล้ว เริ่มจาก เราได้บ่อมาแล้ว และเราก็ได้น้ำมาแล้ว แต่ว่ามาเยอะเสียเหลือเกิน ดูครับเต็มบ่อเลย แต่ ไม่รู้ว่า จะเก็บน้ำถึง ช่วงฤดูแล้งหรือไม่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า เราไม่มีต้นทุนสูง เราเริ่มจาก เล็กๆน้อยๆเรายังมีเวลาต่อไป เราก็ทำค่อยทำไปเรื่อยๆครับว่างวันไหนเราก็มา เพื่อเป็น กำลังใจให้เรา ว่าเราได้ทำลงไปแล้ว ได้ปลูกไปแล้ว ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานดู ว่าเราทำ เกษตรแบบไหน แบบไปเรื่อยๆ ตามอัตภาพของเรา พื้นที่นี้ก็ เป็นที่นาประมาณ เจ็ดไร่ ขุดบ่อไปแล้วก็ ประมาณสองงาน นี่นะครับ มองไปตรงเนี้ย เป็นทิวไปเลย อาจจะไม่เห็นนะครับ จะมีรถคันนั้นแหละที่จอดตรงนั้นคือว่าเป็นสุดเขตแดนของพื้นที่เจ็ดไร่ของผม ดูตรงนี้ก็บริเวณขอบน้ำนะครับ ไม่ใช่บ่อนะครับ เป็นพื้นที่นา เวลาฝนตกมา จะทำให้น้ำขัง น้ำเอ่อหรือน้ำล้น น้ำท่วม <coughs> แถวนี้เขาเรียกว่านาน้ำท่วม แต่ก็ดีนะครับ ผมคิดว่าผมจะหมดฤดูการทำนาเนี่ย ผมจะไปหากู้เงินธกสสักนิด เผื่อเขาให้กู้นะครับ เอามาขุดบ่อล่อปลาเลย ฝนตกดีนัก ปล่อยปลาไปเลย แล้วก็ให้นักฟิชชิ่งมาตกปลาทำเป็นคาเฟ่ เผื่อจะได้ค่าปลาคืนบ้าง และเป็นความสุขของเรานะครับ ชาวนาคงจะปวดใจละครับ ทำนาได้ปลา นี่ครับสภาพนี้ น้ำมันก็แพงขึ้น ค่าข้าวปลูกก็แพง ค่าไถ ค่าดำ ค่าหว่าน เยอะแยะครับ ชีวิตชาวนาเรา เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ ตราบใดที่สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ หนักครับหนัก ผมก็หนักเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำนาได้ผลผลิตหรือไม่ แล้วเราเอาไปขายไหม จะได้กำไรไหม เถ้าแก่โรงสีจะซื้อให้ตันละกี่บาท โลละกี่บาท ชาวนาไม่ใช่ผู้กำหนดราคาครับ จึงทำให้ผมคิดว่า เราหาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ อยากกิน อยากปลูก อยากเลี้ยง เพื่อที่เราจะกำหนดราคา เมื่อเรากำหนดราคาได้แล้ว เราก็ขาย หากขายไม่ได้ เราก็เก็บไว้กิน หรือเก็บไว้กินเหลือเยอะ เราก็แจกสิครับ แจกเพื่อนบ้านที่เขาทำนา หรือไปทำงานตามโรงงาน แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนกับ ข้าวของเขาก็ได้ที่เขาปลูกที่ชาวนาเขาปลูก เขาได้ผล แต่เราไม่ได้ผล แต่เรามี วัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็น กล้วยหน่อไม้ หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรที่เราคิดว่าจะปลูก เราก็สามารถที่จะปลูกได้ ต้นทุน อาจจะสูงหน่อย แต่เมื่อเปรียบเทียบ ราคาผลผลิตแล้ว จะได้ผลผลิตมากกว่าทำนา เพราะว่าอะไรล่ะครับ เพราะว่าเรากำหนดเองได้ ราคาไก่ ไก่บ้าน เราขายโลละ โลละร้อย โลละแปดสิบ หากเรา ทำไปแล้วไม่มีคนซื้อ เราก็กลับมาที่บ้าน เราก็มา ทำไก่ย่างสิครับ ย่างไก่กินเองเลย อาหารโปรตีนชั้นยอด เห็นแล้วท้อครับ ท้อท้อท้อ แต่คงถอยไม่ได้ นี่นะครับ เกษตรเริ่มจากศูนย์ ศูนย์จริงๆ ทั้งศูนย์เสีย ข้าวปลูก และค่ารถไถค่าทุกสิ่งจิปาถะ เท่ากับว่าเราติดลบไปอีกแล้ว ทุน หายกำไรหดไม่มีแล้ว เหนื่อยครับเหนื่อย แต่ก็ต้องการกำลังใจนะครับ หากน้ำลด เกี่ยวข้าวเสร็จ บ่อนี้คงจะเป็นแหล่งอาหารของผม ผมจะคง ต้องไปหาซื้อ ลูกปลา พันปลา มาลงไว้ เพื่อที่จะ เก็บไว้ช่วงเดือน มีนาเมษา จะได้ จับ มาย่างมา ปิ้ง มาทำปลาส้ม จะได้ขายให้ชาวบ้าน เพื่อจะเอากำไรมาชดเชยการทำนาของผม ในปีนี้ หากมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้ รับชมนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ